เมื่อเทียบกับประเทศมุสลิมอื่นๆแล้วประเทศอินโดนีเซียถือว่าเป็นประเทศมุสลิมสายกลางนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีความเคลื่อนไหวในการปราบปรามสิ่งที่ขัดกับหลักศาสนามากขึ้นอย่างเมื่อวานนี้ครับตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ชายถึง141คนที่ไปมั่วสุมกันในงานปาร์ตี้เกย์ครับ ตำรวจเปิดเผยวันนี้ครับว่าเจ้าหน้าที่ได้บุกค้นอาคารแห่งหนึ่งที่มีซาวน่าและห้องออกกำลังกายในกรุงจาการ์ตาครับโดยพบชายหลายคนอยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อและมีกิจกรรมทางเพศอยู่ครับในจำนวนผู้ถูกจับกุมทั้งหมด 141 คนมีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย 4 คนได้แก่ชาวมาเลเซีย 2 คน อังกฤษ 1 คน และสิงคโปร์ 1 คน ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องจ่ายเงินมากถึง 185,000 รูเปียะหรือราว 470 บาทเพื่อเข้าร่วมงานครับ ผู้ถูกจับกุม 10 คนอาจถูกตั้งข้อหาภายใต้กฎหมายปราบปรามการกระทำอนาจารที่มีโทษสถานหนักด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานปาร์ตี้และชายที่ต้องสงสัยทำอาชีพขายบริการทางเพศหรือเป็นนักเต้นเปลื้องผ้าโดยหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงก็อาจจะต้องเจอกับโทษจำคุกถึง 10 ปีครับ การมีพฤติกรรมรักเพศเดียวกันและการมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันนั้นปกติแล้วเป็นการกระทำที่ไม่ผิดกฎหมายในทุกพื้นที่ทั่วอินโดนีเซียนะครับยกเว้นในจังหวัดอาเจะที่มีการบังคับใช้กฎหมายอิสลามอย่างเคร่งครัดซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนตำรวจเพิ่งจับกุมชาย 14 คนจากงานปาร์ตี้เกย์แห่งหนึ่งในเมืองสุราบายา และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชาย 2 คนถูกตัดสินลงโทษโบย 85 ครั้งในจังหวัดอาเจะเนื่องจากมีเพศสัมพันธ์กับคนเพศเดียวกันซึ่งเป็นการตัดสินคดีแรกนับจากกฎหมายต่อต้านพฤติกรรมรักเพศเดียวกันเริ่มบังคับใช้ในปี 2557 ครับ